ถ้าเราอยากให้ความดีที่เราเคยทำมัน เข้ามาส่งผลได้เร็ว ไอ้ความเลวความชั่ว ผลักให้มันออกไปก่อน วิธีก็คือสั่งสมให้พลังงานจิตของเรามันเข้าไปสู่พลังงานที่สูง พลังงานที่บวก ใช่ เพราะว่าพอเวลาจิตที่มีพลังงานสูงพลังงานบวก มันก็จะดึงดูดพลังงานแบบเดียวกันเข้ามา อย่างเช่นพอจิตเราเป็นจิตที่มีพลังงานดีๆ พลังงานบวกสุขสว่างสดใส พลังงานแบบนี้เป็นพลังงานของบุญ บุญที่เคยมีมันก็จะเข้ามาส่งผลได้ง่าย ไอ้บุญที่ยังไม่เคยทำก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย ไอ้บาปที่ส่งผลก็จะเข้ามาได้ยาก ไอ้บาปที่ยังไม่เคยทำก็จะเข้ามาได้ยาก ดังนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นตัวส่งเสริมให้ของเก่าได้ทำงานดีขึ้น ไอ้ของใหม่ที่ยังไม่เกิดก็เกิดได้ง่ายขึ้น ในทางตรงข้ามถ้าเราสั่งสมจิตของเราให้มีแต่พลังงานลบๆ มีแต่ความเศร้าหมอง มีแต่ความทุกข์ มีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมด มันก็จะดึงอะไรที่คล้ายๆกันเข้ามา ไอ้อะไรที่ไม่ดีก็จะดึงเข้ามา ความรู้สึกไม่ดีที่สั่งสมอยู่ภายในสันดานในจิตลึกๆ มันก็จะเข้ามาเสริมให้เราแย่ลงเรื่อยๆ แย่ลงเรื่อยๆ ไอ้ที่ยังไม่เคยเกิดมันก็จะดึงเข้ามา อะไรที่แย่ๆที่อยู่ภายนอกมันก็จะดึงกันเข้ามา เพราะว่าพลังงานจิตของแต่ละคนมันเข้าถึงกันอยู่แล้ว พอเวลากรรมมันทำงานมันทำแบบนี้แหละ เพราะว่าของแต่ละคนมันก็จะดึงเข้าหากัน ไอ้นี่มีพลังงานลักษณะแบบนี้ ไอ้นี่จะต้องรับกรรมแบบนี้นะ ไอ้นี่เหมาะสมดีปุ๊บดึงเข้ามา ให้เราไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ